สวัสดีท่านผู้ชมและคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมซีเกอร์ทีวีอีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับเราก็อยู่เกม Roblox นั่นเองนะวันนี้ก็อยู่ในแบบ Toilet Tower Defense นะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาหาตัว godly อีกแล้วนะครับผมนะตอนนี้ผมมีงบอยู่ประมาณ170,000นะผมจะมาสุ่มประมาณ150,000นะครับผมทุกคนนะจากคลิปที่แล้วที่ผมแบบสุ่มไป100,000นะครับผมนะแล้วตัวแดงที่ผมได้มาผมก็จะแจกนะครับผมนะซึ่งตัวแดงที่ผมได้ในคลิปนั้นนะครับผมนะผมก็จะทำการแจกในคลิปนี้เลยนะครับผมนะก็เนี่ยผมได้ในคลิปนั้นก็คือแบบตัว shotgun นะครับนะกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นั่นเป็น10ตัวนะครับผมนะก็กิจกรรมนะครับผมนะคือคลิปนี้ผมก็จะแจกนะคลิปนี้เป็นอะไรของตัวกิจนะครับผมนะตัวนี้คลิปนี้ผมก็จะแจกกิจนะครับผมนะก็ ไปรอติดตามดูนะครับกิจกรรมวิธีการง่ายๆเลยนะก็คือโหลดแอป ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็มาโพสต์ในเพจนั่นเอง นี่ฮะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมของครั้งที่แล้วนะครับผมนะที่คนเข้ามาร่วมกิจกรรมนะฮะก็คือแบบเนี่ยป้าถ่าย แคปหน้าจอมาแล้วก็เขียนชื่อในเกมมานะครับประมาณนี้นะครับผมนะเห็นป่ะตามที่เขาทำกันนะครับผมนะประมาณนี้เนี่ยประมาณนี้นะครับผมนะก็โอเคเดี๋ยวผมก็จะทำการแจกไอของคลิปที่แล้วก่อนกันละกันนะครับผมนะก็ผมจะใช้เว็บนี้นะครับในการสุ่มนั่นเองนะครับผมนะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมนะก็ มาเลยดีกว่านะคนแรก คือจะได้ใคร แก พลวัตเหรอแก้วกล้านะครับผมนะเราไปดูดีกว่านะครับว่าเขาทำถูกกฎหรือเปล่านะครับผมเนี่ยเราจะกดเข้าไปดูไงวะ โอเคนะครับนะนี่คือเขาทำถูกนะครับนะโอเคผมก็ทำการก๊อปชื่อของเขามานะฮะแล้วก็ทำการลองไปส่งดูดิว่าเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ ผมยังไม่เคยส่งเลยนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าฝั่งตรงข้ามต้องแบบน้องเขาต้องออนด้วยหรือเปล่านะครับผมนะลองไปดูดีกว่า ไม่ใช่ดิผมจะต้องส่งแล้ว username อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ ไป โอเคฮะส่งที่เรียบร้อยนะครับนะโอเคเราดูคนที่สองกันดีกว่านะครับผมนะคนที่สอง ไปลุยต่อเลย let's go โอเคฮะคนที่สอง อุ้ย มาดูดีกว่าฮะว่าเขาทำถูกกฎหรือเปล่า ทำถูกนะครับผมนะคือโพสต์รูปกับชื่อมานะครับผมนะก็หรือว่าจะโพสต์เหตุผลด้วยนะก็ได้ก็ดีนะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรโอ้ยส่งคนละ100เลยเหรอเฉยไม่เป็นไรฮะ1,000นะถือว่าให้ FC นะครับผมนี่โอเคนะครับผมนะคนนี้ไป แล้วก็คนที่สองนะครับผมนะเอ้ยคนที่สามเราไปดูกันดีกว่าคนที่สาม โอเค ปัญญาวัฒน์มหาราชนะครับผมนะฮะโอเคมาดูดีกว่าว่าเขาทำถูกกฎหรือเปล่า อ้าวไม่โพสต์ชื่อนะครับนะอันนี้ผมไม่รู้จะส่งให้ใครนะครับผมนะอันนี้ โอเคเลือกคนอื่นเลย โอเคฮะ คนนี้เราไปดูดีกว่าว่าทำถูกกฎหรือเปล่า อุ้ยทำถูกนะครับนะโหลดแล้วครับขอตัวแดงหน่อยครับชื่อโอเคได้ครับน้อง เอ้ยผมลืมส่งว่าเอ้ย SEE เขียนไป เขาจะได้รู้ว่าใครส่งให้ โอเค เอ้า คืออะไรอ่ะอ๋อลืมเลือก โอเค คนที่สี่นะครับผมนะฮะ คนที่สี่ โอเคเราไปดูเดี๋ยวว่าเขาทำถูกหรือเปล่าฮะ ทำถูกนะครับผมนะอันนี้ ถ้าใครใส่ชื่ออะไรผิดมาผมไม่รับผิดชอบนะผมบอกไว้เลยฮะ เอา โอเค SeeKerTVx2 โอเค อย่าลืมมากดติดตามกันด้วยนะครับผมนะอันนี้ โอเคดูคนต่อไป คนที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับผมนะช่างมันก็แล้วกันคือผมจะแจกจนหมดอยู่แล้วตัวสำหรับตัว ช็อตกันนะครับผมนะอันนี้โอเคไปดูกัน โอเคนะครับนะครับถูกนะครับผมนะอันนี้ คืออย่าโพสต์ซ้ำนะครับผมนะคือมันมีตัวกรองไหมว่าแบบโพสต์ซ้ำถ้าแบบคนโพสต์ซ้ำๆเนี่ยมันก็มีโอกาสได้เยอะนี่หว่า น่าจะแบบมีอยู่นะ โอเค SeeKerTVx2 ไป เอ้ยลืมกด อ้าว ไม่ถูกชื่อไม่ถูกอ้าว ชื่อไม่ถูกมันก็ไม่ส่งเหรอ ดู ผมก๊อปมาถูกแล้วนะ เฮ้ยผม ก๊อป spacebar ไปตัวหนึ่งหรือเปล่า ได้เมื่อกี้ผมก๊อป spacebar ไปตัวหนึ่งนะเหลืออีก1 2 3 4 5 6อุ้ยเหลือ6ตัวเลยเหรอเหลือเยอะจัง เฮ้ยผมว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้สุ่มนะเอาไปคลิปหน้าไหมเพราะว่าคลิปนี้ผมมาส่งแล้วละกัน อุ้ยเฟืองแก้วนะครับผมเนี่ยโอเคไปดูกันเขาทำถูกกฎหรือเปล่า โอเคเอ้าเขาไม่ได้โพสต์รูปโอ้โหพลาดเลย โอเคไม่เป็นไร หาคนอื่นใหม่ กิวกิวนะครับผมนะไปดูดีกว่า ทำถูกหรือเปล่าน้อง เอ้ากิวกิวก็ไม่ได้โพสต์ชื่ออีกแล้วอ่ะทำไมคนเขาไม่โพสต์ชื่อกันวะ โอเคไม่เป็นไร โอเคฮะคนต่อไปฮะ เจของเล่นนะครับผมได้ไปดูกันดีกว่า คนนี้ดิ เจของเล่นเน็ตผมช้านิดนึงนะทุกคน ขออภัยด้วย โอ้โอเคนะครับผมนะคนนี้ทิ้งชื่อไว้นะครับผมนะอันนี้ เฮ้ยทำไมมัน เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยSEEKERTVX2 ไป เอ้าอ๋อลืมเลือกอีกแล้วผม โอเคฮะ คนต่อไป เฮ้ยผมว่าคลิปนี้ผมไม่ได้สุ่มแน่เลยว่ะเอาไว้คลิปหน้าแมวไปสุ่มอ่ะ เพราะมัน ส่งของตั้งนานจัด ฉันคงยืนนะครับผมแน่โอเคโอเค เนี่ยผม โอเคทำถูกกฎนะครับผมคนนี้ SeeKerTV เฮ้ยหรือผมจะเปิดร้านขาย unit ดีวะทุกคนผมไม่รู้ราคาเลยอ่ะ ผมไม่รู้ราคาเลยพวกนี้เลย 1 2 3 4เหลือ4ตัวแล้วทุกคนแต่ผมว่าผมส่งไปตั้งเยอะทำไมมันเหลือแค่4ตัวเองวะเฮ้ยมันเหลือตั้งเยอะวะ เหลือ4ตัวฮะ โอเคเราดูตัวต่อไปดีกว่านะครับทุกคนให้ผมเปิดร้านขาย unit ดีไหมเนี่ยเดี๋ยวก็แบบเปิดร้านแข่งกับสปอนเซอร์อีกแม่งไม่ดี สปอนเซอร์ก็แบบว่า คนมันเยอะเขาเดินคนมันเยอะแล้วแบบ เฮ้ยประมาณอันนี้เอาไปแล้วปะเนี่ย อันนี้คนนี้เอาไปแล้ว ผมจะแบบเปิดไม่มันซ้ำชื่อยังไงวะแป๊บนึงฮะทุกคน ไม่รู้อ่ะ โอเคอันนี้คนนี้ไปแล้วฮะผมจำได้ คาบีเบคอนสุดหล่อนะครับผมนะคนนี้ อะไรอ่ะ ส่งรูปอะไรให้กูเนี่ย <laughs> อะไรวะเฮ้ยไม่เอาผิดกฎ <laughs> โอเค ธนพัฒน์นะครับผมนะโอเคไปดูกันว่าเขาทำถูกกฎหรือเปล่า เหลือประมาณ 3-4 ตัวนะครับผมในนี้ เอ้าไม่โพสรูปอีกแล้วทำไมอ่ะโอ้โห ผมจะลบยังไงอ่ะโอ้มันสามารถนี่เต็มนี่ได้นี่หว่าโอเค อุ้ยคนนี้โอเคไปดูกัน ดูว่าเขาทำถูกไหม เฮ้ยทำถูกชื่อโอเคได้ครับผม อ๋อ โอเคฮะ โอเค เหลืออีก3คนนะครับวันนี้มาดูเดี๋ยวว่าใครจะได้นะครับผมวันนี้ เอ้า อ๋อตกใจก็นึกว่าหาย ฉันคงยืนไปแล้วนะครับผมเอ๊ะมันทำไมมันส่งมันซ้ำวะทุกคน เอ้ยคนนี้ยังนะครับผมนะฮะ ผมเอาคนไหนให้ซ้ำไป <laughs> ขอโทษด้วยนะจริงๆแต่ผมว่าน่าจะไม่ซ้ำนะครับอันนี้คนนี้เขาทำถูกนะครับนะขอหน่อยครับพี่เพิ่งเล่นได้เลยน้องยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปพี่ด้วยนะ X2 ไป โอเค2คนสุดท้ายนะครับนะเราไปดูดีกว่าว่าจะได้ไหมนะครับผมนะมีใครได้ไหมนะฮะ ตัวลุ้นตัวโกงเลยบอกให้ ปัญญาวัฒน์มหาราชนี่ไปแล้วนะครับผมนะอันนี้ ฉันคงยืนก็ไปแล้วนะครับผมนะผมอ๋อนี่คือแบบ คนที่แบบอ๋อมันจะไม่สุ่มซ้ำปะโอเคเดี๋ยวลอง เว้ยเฟืองแก้วนี่ไปแล้วปะไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเค เฮ้ย ไม่คุ้นต้องเข้าไปดูฮะต้องเข้าไปดูชื่อ อันนี้ไปแล้วไปแล้วคนนี้ไปแล้ว เฮ้ยคนนี้น่าจะยังนะครับหรือไม่คุ้นชื่อเลย โอเคนะครับนะคนนี้คนใหม่โอเคฮะ โอเคครับผม อย่าลืมมากดไลค์คลิปพี่ด้วยนะ <laughs> โอเคนะครับนะคนสุดท้ายนะฮะเราไปดูดีกว่านะครับนะว่าใครจะโชคดีหรือเปล่านะครับผมวันนี้ ไป let's go อันนี้คนนี้ไปแล้วนะครับผมนะคนนี้ กิวกิวคนนี้ก็ไปแล้วนะครับผม มันทำยังไงให้ไปสู่คนนี้คนใหม่ปะไม่ใช่นะครับผมนะเข้าไปดูดีกว่า โอเคใช่เอ้ย ทำตามทุกอย่างแล้วครับขอได้นี่คนใหม่คนใหม่เฮ้ยโอ้โหคนสุดท้ายได้แล้วนะครับผมนะฮะ โอ้ใครที่ไม่ได้เสียใจด้วยนะเดี๋ยวไว้แบบคลิปหน้ากันละกันนะครับผมทุกคน ไม่ลืมเลือก โอเคนะครับนะผมก็ส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ตอนนี้คือคลิปค่อนข้างที่จะนานแล้วแค่ส่งไปนะครับผมนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมก็จะมานั่งสุ่มใหม่กันละกันทุกคนนะครับนะเอาคลิปหน้าอาจจะแบบ200,000เลยนะครับผมนะ AFK ให้แบบ200,000แล้วก็ผมก็จะมาสุ่มแล้วมาแจกคนดูอีกนะครับผมนะอันนี้เพราะว่าเป้าหมายผมจะอยากได้ตัวนี้ครับผมตัวน้ำเงินนะครับผมแต่คลิปนี้น่าจะนานไปแล้วนะครับเอาถือว่ามา เฉลยกันละกันนะครับว่าผู้โชคดีคือใครบ้างนะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปหน้านะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนไม่ใช่คลิปหน้าคลิปนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะยังไงฝากติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับผมนะก็บายผม